แล้วถ้าพ่อผมรู้อะ พ่อเขาคง ทำใจไม่ได้แน่ๆเลยฮะ
แล้วแข่งมึงจะเอายังไงอะ เดี๋ยวเราก็แข่งแล้วนะเว้ย
กูไม่รู้อะ กูรู้แต่ว่ากูให้พ่อกูรู้ไม่ได้อะ แต่กูให้พ่อกูรู้ไม่ได้ไง
แล้วมึงจะปิดแบบนี้ไปเรื่อยๆเหรอ ทั้งเรื่องนี้ เรื่องคณะที่มึงอยากเรียนอ่ะ มึงจะตามใจพ่อทุกอย่างเลยเหรอ สรุปนี่มึงใช้ชีวิตเพื่อตัวมึงเอง หรือมึงใช้ชีวิตแทนพ่อมึงวะ
เริ่มคือ กูแค่
ไหนจะเรื่องโค้ชกั้งหาเหวอะไรของมึงอีกอะ มึงจะให้มันมาบีบบังคับให้มึงทำอะไรก็ได้เหรอ ถ้าใครจะมาทำอะไรมึงอะ กูนี่แหละจะปกป้องมึงเอง
ใช่ โค้ชจะช่วยเธอเอง
เราจะช่วยคุยกับครอบครัวเธอให้ด้วย โค้ชจะไม่ปล่อยให้พวกนั้นเล่นสกปรกโดยการแบล็กเมลเธอแบบนี้
แล้วเรื่องยาถ่ายครับ
เรื่องนั้นน่ะ ไว้หลังแข่งเสร็จ เธอค่อยมาขอโทษเพื่อนๆเธออย่างเป็นทางการก็ได้
แม้ว่ามันจะเหนื่อยจะล้าเท่าไร แค่มีเธอฉันก็ไม่กลัว
คลิกรูปซ้ายล่าง เพื่อมาดูซีรีส์เรื่องนี้ต่อได้ที่วิว และอย่าลืมกด subscribe เพื่อไม่ให้พลาดอะไรดีๆจากเรานะคะ